รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ อีซูซุ ดีแมคซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด ผ้าเบรกเบนดิกซ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราแบบนี้นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีค่ะ ตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มเป็นต้นไป
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ช่วงแรกของรายการนะคะ ก็คือช่วง Text Time นั่นเอง วันนี้เราจะเอาเทคโนโลยีอะไรมาฝากนั้น ก็ไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
Vanderhall Motor Works ผู้ผลิต roadster 3 ล้อทรงวายจากรัฐยูทาห์สหรัฐ ซึ่งหลาย ๆ ท่านค่ะก็น่าจะคุ้นๆตาจากการเปิดตัว Vanderhall Camel ในช่วงปลายปี 2019 ล่าสุดพวกเขาได้ทำการเผยโฉมภาพกราฟิกของรถรุ่นใหม่ นับเป็นรถ 4 ล้อรุ่นแรกของแบรนด์ โดยใช้ชื่อว่า Vanderhall Browley และก็เปิดให้ผู้ที่สนใจสามารถสั่งจองล่วงหน้าได้อีกด้วย ก่อนหน้าที่จะมีการอัปโหลดภาพชุดนี้นะคะ Vanderhall ก็เคยปล่อยภาพ teaser ของรถรุ่นนี้มาแล้วในช่วงปลายปี 2020 โดยใช้ชื่อรุ่นรถว่า Vanderhall Navarro แต่ว่าได้มีการเปลี่ยนมาใช้ชื่อ Vanderhall Browley แทนในเวลานี้ ตัวรถนั้นมุ่งเน้นการพัฒนาไปที่การใช้งานแบบออฟโรดในพื้นที่ทุรกันดารเท่านั้น ไม่สามารถนำมาวิ่งได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายบนถนนหลวง เทียบกับขวัญใจชาวออฟโรดอย่าง Jeep Wrangler ตัวถัง 2 ประตูรุ่นล่าสุด ขนาดตัวจะสั้นกว่าพอสมควร ความยาวตัวรถอยู่ที่ 147.5 นิ้ว ความกว้างมากกว่าที่ 76 นิ้ว ความสูงน้อยกว่าที่ 69.5 นิ้ว แต่ว่าห้องโดยสารจะมีพื้นที่ให้มากกว่าจากฐานล้อที่ยาวถึง 112.5 นิ้ว ดังนั้นแม้จะสั้นกว่า Jeep Wrangler รุ่นตัวถัง 2 ประตู แต่ว่าห้องโดยสารจะมีพื้นที่น้องๆ Wrangler รุ่น 4 ประตูเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามค่ะ ถึงว่าจะเตี้ยแต่ว่าช่วงล่างก็ได้รับการออกแบบมาให้ลุยหนักๆได้อย่างเต็มที่ Browley มี overhang หน้าหลังสั้นใช้ช็อคที่มีช่วงชักถึง 22 นิ้ว บอดี้สามารถยัดยางขนาด 35 นิ้วลงไปได้ และก็มีระยะเคลียร์ใต้ท้องรถถึง 18 นิ้ว ในขณะที่ Wrangler Rubicon มีระยะเคลียร์ใต้ท้องรถเพียงแค่ 10.8 นิ้ว ชุดระบบขับเคลื่อนใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 4 ตัวแยกหมุนล้อทั้ง 4 ไฮไลท์ก็คือระบบการกระจายแรงบิดระหว่างล้อทั้ง 4 เสริมด้วยฟังก์ชันปรับองศาของล้อและก็ระบบหมุนล้อแบบแยกอิสระสวนทิศทาง ยังผลให้ Browley นั้นสามารถใช้งานในพื้นที่จำกัดได้คล้ายๆกับฟังก์ชันของ Crab Walk ของ GMC Hummer EV หรือฟังก์ชัน Tank Turn ของ Rivian R1T โดย Vanderhall นั้นก็จะแยกโหมดเป็น 4 โหมดประกอบไปด้วย e-Crab e-Steer e-Tank แล้วก็ e-Crown มอเตอร์ไฟฟ้าทั้ง 4 ผลิตกำลังรวมได้ 410 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 66.3 กิโลกรัมต่อเมตร แบตเตอรี่แพ็คเลือกความจุได้ระหว่าง 40 หรือ 60 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง รองรับการชาร์จเร็ว 80% จากจำนวนเต็มภายในเวลาต่ำกว่า 1 ชั่วโมง ระยะทางในการวิ่งประมาณ 322 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง Vanderhall นั้นเปิดให้ผู้ที่สนใจในสหรัฐจอง Brawley แล้ว ค่ามัดจำเพียง 100 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3.4 พันบาทเท่านั้น ส่วนราคาจำหน่ายตัวรถเริ่มต้นที่ 34,950 ดอลลาร์ หรือราวๆ 1.2 ล้านบาท เทียบกับ SUV Off-road ที่ขนาดตัวใกล้เคียงกันก็นับว่าราคาไม่สูงจนเกินไป แต่ข้อเสียก็คือวิ่งบนถนนหลวงไม่ได้
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับเทคโนโลยีดีๆที่เอามาฝากในช่วงต้นรายการ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาพบกับเราต่อในช่วงหน้าค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด ผ้าเบรกเบนดิก คิดให้เหนือกว่าเพื่อทุกความเป็นคุณ All New MG5 Beyond
ค่ะมาอยู่กับเรากันต่อนะคะในช่วงของทริปไดค่ะ
ทริปใดค่ะ
ทริปไดสัปดาห์นี้นะคะก็อยู่กับพี่แหม่มเช่นเคยค่ะสัปดาห์นี้พี่แหม่มจะพาไปทดลองขับรถยนต์รุ่นใดหรือว่าร่วมทำกิจกรรมดีๆกับค่ายใดนั้นไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
เอาละค่ะ เรามาเจอกันนะคะสำหรับทริปไดในวันนี้เราจะเรียกว่าเป็นขบวนคาราวานครั้งใหญ่ของ Mazda Skyactiv Caravan ซึ่งจะไปทั้งหมด 30 คัน แล้วก็ต้องบอกว่าทั้งหมด 7 รุ่นนะคะ ที่เอาเข้ามา เดี๋ยวเราจะขับกันไปจากกรุงเทพมหานครไปนู่นเลยค่ะ ที่เขาใหญ่ปะนานๆทีจะได้รวบรวมจำนวนสื่อมวลชนด้วย แล้วก็จำนวนรถยนต์ทุกรุ่นของ Mazda พลาดได้ไง ลุยเด้ เอาละค่ะ ก่อนทำการใดๆก็ตามค่ะ ต้องตรวจ ATK กันทุกคนก่อนเข้างานค่ะ และหลังจากนั้นเราไปฟังรายละเอียดรถยนต์และก็เส้นทางการเดินทาง จากกรุงเทพมหานครไปยังเขาใหญ่ค่ะ กับขบวนคาราวาน Mazda Skyactiv Caravan ในครั้งนี้ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราไปฟังผู้บริหารจากค่าย Mazda พูดถึงรูปแบบกิจกรรมครั้งนี้กันก่อน
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Mazda Sales ประเทศไทยนะครับ ก็ได้จัดทริปทดสอบนะครับกับ Mazda Skyactiv Caravan นะครับเรามีรถทดสอบทั้งสิ้น 7 รุ่นด้วยกันนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยรถ SUV นะครับCX Series นะครับทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ ก็คือ CX 5 CX 8นะครับ CX 3และ CX 30นะครับ และรถยนต์นั่งอีก 2 รุ่นนะครับนั่นคือ Mazda 2 และก็ Mazda 3นะครับ และอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นที่ 7 ที่ทาง Mazda ได้จัดให้สื่อมวลชนได้ทดสอบวันนี้ก็คือรถ Sport Roadster นะครับ 2 ประตูเปิดประทุนนะครับ Mazda MX-5 นะครับครับก็ทั้งหมดนะครับทั้ง 7 รุ่นนะครับภายใต้เทคโนโลยี Skyactiv นะครับเราก็ยังมีข้อเสนอแคมเปญนะครับส่งเสริมการขายนะครับ พร้อมได้ที่โชว์รูม Mazda ทั้ง 139 โชว์รูมทั่วประเทศนะครับเรียนเชิญนะครับผู้สนใจนะครับสามารถเข้าไปทดลองขับนะครับและเข้าไปเลือกซื้อเงื่อนไขพิเศษนะครับในช่วงนี้นะครับกับ Mazda Skyactiv ทั้ง 7 รุ่นครับ
เอาละค่ะจาก 7 รุ่นนะคะทริปนี้แหม่มได้เจ้า Mazda 3 มานะคะในการเป็นคู่บัดดี้ด้วยกัน จะบอกข้อมูลนิดนึง Mazda 3 เนี่ยถูกวางขายในไทยมาทั้งหมด 4 Generation แล้วนะ Generation ที่ 1 เนี่ยเมื่อปี 2547 ค่ะ แล้วก็ต่อมาที่ Generation 2 นะคะ ก็ที่ปี 2554 แล้วก็ต่อมาที่ Generation ที่ 3 ซึ่งมาพร้อมกับเทคโนโลยี Skyactiv 2 ในปี 2557 แล้วก็มาที่วันนี้ค่ะ นั่นคือ Generation ที่ 4 ตัวล่าสุด New Mazda 3 เอาล่ะ ตอนนี้นะก็อยู่ในขบวนคาราวานนะจ๊ะ ของ Mazda Skyactiv Caravan ซึ่งวันนี้ได้รับภารกิจก็คือตัว Mazda 3 นะ เขาเรียกว่าตัวใหม่ล่าสุดที่เขามีการปรับปรุง ที่เปิดกันไปเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยที่ผ่านมา ซึ่งตัวเนี้ยอย่างที่บอกไปแล้วว่าเอามาทั้งหมด 7 รุ่น 30 คัน ตอนนี้อยู่หนึ่งในขบวนที่ยาวมาก 30 คัน ตอนนี้ก็อยู่บนเขตของ เขาใหญ่แล้วนะจ๊ะกำลังขับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าในส่วนของเครื่องยนต์ที่ให้มา 2,000 ซีซีหรือ 2.0 ลิตร ขับสนุก เพราะมันเป็นรถที่สไตล์ ทรงสปอร์ตขับได้สนุกสนานมาก แล้วก็ในส่วนของความที่ ช่วงล่างต้องบอกว่าเขาแน่นหนึบ กับ Mazda เนี่ยเขามีการปรับ ตั้งแต่รุ่นไหนต่อไหนแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเข้าโค้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าพวงมาลัยคมมาก คือแม่นยำแล้วก็ ช่วงโค้งเนี่ยไม่เสียอาการเลยในส่วนที่หากยังอยู่ในความเร็วอยู่นะ แต่เป็นไปได้ก็เข้าโค้งไม่ต้องใช้ความเร็วจะดีกว่าปะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ เอาละค่ะต้องบอกเรื่องของอารมณ์การขับขี่นะคะ ในเมืองเนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่คล่องตัวอยู่แล้วนะสำหรับรถสปอร์ตแบบนี้ แล้วก็สำหรับนอกเมืองเนี่ยคุณจะได้สัมผัสเยอะแยะเลยนะคะสำหรับอัตราเร่งเนี่ยแหม่มต้องบอกก่อนนะคะอันนี้เทคโนโลยีที่เขาฉีดเชื้อเพลิงสู่ห้องเผาโดยตรงเนี่ยจึงทำให้อัตราส่วนของกำลังอัดสูง ให้แรงม้าและแรงบิดเนี่ยต่อเนื่องทุกการทำงานนั่นหมายความว่าเวลาที่เราขอการแซงขึ้นมาเนี่ยกำลังมาทันทีหรือที่เราพูดกันว่าแรงมาเลยแรงม้านั่นเองนะจ๊ะ เราเดินทางมาด้วยความปลอดภัยกับระบบความปลอดภัย iActive Sense นะคะที่มีติดตั้งมาให้มากรายการนะยกตัวอย่างจุดอับสายตาขณะเป็นเลนหรือขณะที่คุณถอยหลังก็มีมาให้ บอกได้เลยว่าขอให้คุณเข้าไปดูศึกษาด้วย รวมถึงระบบปรับองศาไฟหน้าตามการเลี้ยวของพวงมาลัยนี่ก็มีมาให้ด้วยนะจ๊ะ มาถึงที่พักแล้วบอกว่าที่นี่สวยงามมาก อย่างกับโอ้โหอยู่เมืองนอกเลย เป็นการรวบรวม 30 คัน นั่นคือ ฝูงของ Sky Active ของค่าย Mazda ค่ะ เอาละค่ะ เราขับกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้มาดูในส่วนของ New Mazda 3 นะคะสำหรับในส่วนที่แหม่มขับมานั่นคือรุ่น 2.0 SP Sport นะคะ New Mazda 3 เนี่ยเขาจะมีทั้งแบบซีดาน 4 ประตู แล้วก็ Fastback 5 ประตู ของแหม่มเนี่ยได้ที่ Fastback 5 ประตู แล้วก็มี 3 รุ่นย่อยนะจ๊ะ จะมีรุ่น C รุ่น S รุ่น SP นะคะสำหรับตัวนี้ เรามาเริ่มดูกันตรงที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะสำหรับตรงนี้ในการดีไซน์ยังคงแนวคิดของโคโดนะคะ ซึ่งมีการพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ไฟหน้านะคะยังเป็น LED Signature อยู่ แล้วก็มีความเพิ่มความเป็นสปอร์ตด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนกระจังหน้าก็ยังคงในส่วนสไตล์ที่คล้ายเดิมอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะเขาก็ติดเซ็นเซอร์ในส่วนด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของ New Mazda 3 เรามาดูด้านข้างเริ่มจากล้ออลลอยแล้วค่ะเขาให้มาในส่วนของขนาดที่ 18 นิ้วนะคะ แล้วก็ลายหรือดีไซน์อย่างที่บอกสไตล์โคโด ส่วนตรงนี้เลยค่ะที่หลังคามีติดตั้งหลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้ามาให้ด้วยจ้า ต่อเนื่องมาเลยค่ะที่ด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นทรงแฮชแบ็กก็จะเป็นแนวราบลงมาเลย แล้วก็ในส่วนนั้นก็จะมีสปอยเลอร์ด้านบนมาเลยนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็ติดตั้งมา ส่วนไฟท้ายก็เป็นในส่วนของ LED Signature เหมือนกันกับไฟหน้านะคะ ในส่วนนี้ มาดูกันที่การเปิดท้ายนะคะ ก็อันนี้ต้องบอกว่าเนื้อที่อยู่พอประมาณนะคะ ในส่วนที่จะบรรทุกสัมภาระนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองดู และในส่วนนี้ก็มีในส่วนของยางอะไหล่มาให้ด้วย แล้วก็พร้อมอุปกรณ์นะคะ ก็จัดอยู่ในบล็อกอยู่ที่ท้าย รถนะคะ ก็โอเคจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยจ้า มาเดี๋ยวแหม่มขอเก็บอุปกรณ์นิดนึงก่อนนะคะเพราะหยิบออกไปแล้วเดี๋ยวลืมค่ะ แล้วก็ในส่วนของการปิดอันนี้เป็นแบบอัตโนมือนะคะ ไม่ใช่ มีระบบไฟฟ้านะคะสำหรับเปิดปิดท้าย เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะสำหรับภายในห้องโดยสารจะเป็นอย่างไร มีอะไรเพิ่มเติม มันถือว่าโอเคนะคะ สะดวกสบายแล้วก็ในส่วนแผงประตูก็ดีไซน์มาดี แล้วก็มีใช้ตัวโครเมียมตรงนี้มาเล่น แล้วก็ในส่วนของเบาะนั่งนะคะสำหรับผู้ขับเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้า 10 ทิศทาง พร้อมระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งของผู้ขับ 2 ตำแหน่งด้วยนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับตรงนี้จะเป็นปุ่มที่สามารถปลดออกก็ได้นั่นคือเรื่องของควบคุม ความปลอดภัยในส่วนของออกนอกเลนหรืออะไรต่างๆ อันนี้แนะนำว่าให้อยู่ในระบบดีกว่า เพราะว่ามันอยู่ในความปลอดภัย ซึ่งอันนี้มันจะอยู่ใน iActive Sense ของ Mazda นะจ๊ะ แล้วก็มาตรงพวงมาลัยนะคะ เป็นทรง3ก้านสปอร์ตนะคะ พร้อมด้วยการสั่งงานที่พวงมาลัยได้หมดเลย คุณจะสั่งงานสั่งการอะไร แล้วก็มีในส่วนของปุ่ม Sport Paddle Shift นะคะสำหรับการควบคุมการเปลี่ยนเกียร์นะคะ เรามาต่อตรงนี้ก็เป็นหน้าจอแสดงผลการขับขี่ต่างๆนะคะ ก็เป็นแบบตัวเลขแบบปกติมานะคะ แล้วก็มาขยับที่ด้านหน้าจอนะคะ ที่จะเล่นใดๆก็ตามนะคะ มาที่ขนาด 8.8 นิ้ว แล้วก็รองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto ด้วย และก็รวมถึงตรงนี้ด้วยค่ะ จะมีจอแสดงผลการขับขี่แบบสีบนกระจกด้านหน้าด้วยนะคะ ก็คอนโซลนะคะก็เรียกว่าบุหนังมานะคะ แล้วก็มีการดีไซน์แบบนี้นะคะ ส่วนจอเนี่ยแหม่มมองว่าเหมือนตรงนี้ มันเป็น curve ที่ลงไปเหมือนบ่อ แล้วก็จอถูกฝังลงไปส่วนหนึ่งก่อนนะคะ ก็จะโผล่ขึ้นมาเท่านี้ แล้วก็เป็นการ slope ตรงนี้นะคะ ก็ดีไซน์ได้สวยนะคะ ในส่วนของคอนโซลที่มาตรงนี้ ตรงนี้ก็เรื่องของปรับ อุณหภูมิฝั่งคนนั่งด้านข้างก็ปรับของตัวเองไป ด้านนี้อยากจะเย็นฉ่ำก็ปรับไป อันนี้อยากจะอุ่นๆก็ปรับไป จะปรับเรื่องของความแรงลม จัดไปค่ะ อยู่แถวนี้นะคะ ก็ไฟฉุกเฉิน push start อันนี้จะเป็นที่ใส่ แก้วหรือขวด 2 จุดนะคะ แล้วก็ระบบเกียร์ตรงนี้ก็จะให้เกียร์ manual มาด้วยนะคะ ที่จะเล่นโหมดในการขับ ก็จัดไปนะ อันนี้มี เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มีออโต้โฮด้วยออโต้โฮ เอาละค่ะและนี่นะคะสำหรับหลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้าที่แหม่มบอกไปแล้วว่าติดตั้งมาให้แต่ตัวส่วนของผ้าม่านเนี่ยต้องเป็นแบบมือนะคะที่เปิดและในส่วนของตัวหลังคาที่เป็นกระจกเราใช้เป็นระบบไฟฟ้าเปิดปิดนะคะ นั้นเดี๋ยวเราไปอยู่ที่ ลองนั่งด้านหลังดูว่าความกว้างขวางเป็นยังไงปะ มาเรามาต่อด้าน หลังนะคะนั่นคือ ผู้โดยสารตอนหลัง แผงคอนโซลด้านหลังก็ยังมีให้ วางขวดน้ำได้1ขวด ถ้าถามแบบตอนนี้ อันนี้มีการนั่งจริงนะคะแล้วก็ปรับระยะของคนนั่งหน้า เข้ามา แบบ160ยังเหลืออยู่ ศีรษะเนี่ยเหลือไม่เท่าไหร่ ถ้า18แบบว่าน่าจะโดนถ้า180เซนติเมตรนะคะเพราะว่าเนี่ย แบบ16ยังอยู่เท่านี้ละ ถ้าถามว่าการนั่งโอเคเอาละค่ะสำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเพราะว่า Mazda 3 เนี่ยนางติดลำโพงมารอบทิศทางเพราะมีทั้งหมด12ตำแหน่งเลย ตรงนี้ก็จะมี ที่พักแขน แล้วก็พร้อมที่ใส่แก้วน้ำ2ที่ให้ นะครับผม ก็โอเคแล้วนะคะตรงนี้ เอาละค่ะสำหรับเครื่องยนต์นะคะมากับเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซินนะคะ Skyactiv G ขนาด 2.0 ลิตรค่ะให้กำลังอยู่ที่ 165 แรงม้าแรงบิดที่ 213 นิวตันเมตรค่ะกับเกียร์อัตโนมัติ Skyactiv 6 Speed พร้อม Manual Mode ด้วยนะจ๊ะแล้วก็รองรับน้ำมัน E85 และทางค่ายให้ตัวเลขประหยัดน้ำมันมาที่ 15.9 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ เอาละค่ะเรียกว่าติดตามแล้วก็ภารกิจในการ ทำกิจกรรมของ Mazda Skyactiv Caravan นะคะสำหรับ 7 รุ่น ไม่ว่าจะเป็น Mazda 2 Mazda 3 ตระกูล CX ทั้งหมดนะคะมาครบ CX3 CX5 CX8 CX30 แหมมาครบกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าอย่างนี้ข้อมูลได้กันไปแล้วนะคะวันนี้ขับแบบชิลๆขับมาแล้วก็เหมือนผสานกับการท่องเที่ยวไปด้วยเลยสำหรับแหม่มนะวันนี้ เรียกว่ามาสูดอากาศเย็นๆดีๆสบายๆที่เขาใหญ่ ปะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีนะจ๊ะสำหรับเทปหน้าอย่าลืมติดตามก็ ขอบคุณที่ติดตาม
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปไดในสัปดาห์นี้ค่ะยังไงค่ะสัปดาห์หน้าเราก็จะเอาช่วงทริปไดดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันต่อค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด ผ้าเบรกเบนดิก คิดให้เหนือกว่าเพื่อทุกความเป็นคุณ All New MG5 Beyond
ค่ะ ก็มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของ Motor News ค่ะ
Motor News ค่ะ Motor News สัปดาห์นี้ก็ได้รวบรวมข่าวสารกิจกรรมต่างๆค่ะของรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามาอัปเดตคุณผู้ชมกัน จะเป็นข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปอัปเดตพร้อมกันดีกว่าค่ะ
อีซูซุสานต่อโครงการรักชาติรักมวยไทย สนับสนุนเยาวชนทั่วประเทศ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์ไว้ ซึ่งศิลปะมวยไทย อันเป็นมรดกของชาติ โดยปีนี้มีตัวแทนเยาวชนจำนวน 10 ทีม ที่คว้าตำแหน่งแชมป์ระดับภูมิภาค จากทั่วประเทศเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทุนการศึกษากว่า 1 ล้านบาท การแข่งขันนาตะมวยไทย อีซูซุรอบชิงชนะเลิศ ภายใต้คอนเซปต์ อีซูซุนาตะมวยไทย เมตาเวิร์ส 2022 ครั้งแรกกับการพลิกโฉมการแข่งขัน ร่วมสร้างสรรค์ลีลาแม่ไม้มวยไทย ประกอบจังหวะเพลงในรูปแบบ Visual Stage ผสานภาพเสมือนจริงด้วยระบบคอมพิวเตอร์กราฟิกสุดตระการตา ร่วมชมและเชียร์ความสามารถเยาวชนไทยได้ ในวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคมนี้ อีซูซุจัดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Isuzu One Make Race ต่อเนื่องเป็นปีที่ 13 นำทัพ Isuzu D-Max 1.9 และ 3.0 DDI Blue Power รวม 42 คัน ชิงถ้วยรางวัลถ้วยประธานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ พร้อมรถปิกอัพ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power เริ่มประเดิมการแข่งขันสนามแรกในวันที่ 26-27 มีนาคม 2565 ที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดชลบุรี นอกจากนี้ยังใช้รถ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power เป็นรถ Safety Car นำขบวนรถแข่งเข้าสู่สนามแข่งในทุกรุ่นการแข่งขัน ซึ่งจะนำไปอวดโฉมเป็นครั้งแรกในงาน Bangkok International Motor Show 2022 Mazda เปิดตัว New Mazda MX-5 ที่พัฒนาตามหลักปรัชญา จินบะอิไต มาพร้อมเทคโนโลยีไฟหน้าแบบ LED Projector และไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่เวลากลางวัน Daytime Running Lamp ตกแต่งด้วยล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว สีดำเมทัลลิก พร้อมคิ้วบันไดกันรอยสแตนเลส ภายในห้องโดยสารใช้วัสดุคุณภาพสูง ยังรองรับการใช้งาน Apple CarPlay พร้อม Mazda Connect โดยแสดงข้อมูลผ่านจอสี Center Display ขนาด 7 นิ้ว กับสีใหม่ล่าสุด Bronze Platinum Quartz เครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน Skyactiv G 2.0 ที่ได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะความแรง ควบคู่ไปกับการประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ให้กำลังสูงสุด 184 แรงม้า มีให้เลือกทั้งแบบเกียร์อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดา 6 สปีด มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่มีเฉพาะใน New Mazda MX-5 กับระบบควบคุมสมรรถนะการทรงตัวขณะเข้าโค้ง KPC Volvo เปิดตัว The All New Volvo C40 Recharge Pure Electric รถยนต์สไตล์ Crossover Coupe รุ่นแรกของ Volvo ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าแบบ 100% ที่ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม Compact Modular Architecture หลังคา Slim Crossover Roofline พร้อม Panoramic Glass Roof ไฟหน้าที่มาพร้อม Pixel Technology Headlight ไฟท้ายแบบเส้นปะที่เดินเส้นไปสู่แผงไฟหลักด้านหลังตัวรถ มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Dual Motor All Wheel Drive ให้กำลังสูงสุด 408 แรงม้าที่ 4,350 ถึง 13,900 รอบต่อนาที แรงบิด 660 นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ในระยะเวลาเพียง 4.7 วินาที ให้ระยะทางการขับขี่มากกว่า 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง แบตเตอรี่มีระบบรองรับการชาร์จเร็ว โดยใช้เวลาการชาร์จจาก 0 ถึง 80% เพียง 37 นาที เบลฟอร์ด ออโตโมบิลได้รับการแต่งตั้งจากกลุ่ม สเตลแลนทิสให้เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์จี๊ปอย่างเป็นทางการในประเทศไทย โดยจี๊ปประเทศไทยจะเปิดตัวโชว์รูมพร้อมศูนย์บริการมาตรฐานแห่งแรกบนถนนสุขุมวิทภายในปีนี้ และเปิดตัวรถยนต์จี๊ปอย่างเป็นทางการในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 43 กรังด์ปรีซ์ประกาศความพร้อมการจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 43 ภายใต้แนวคิดก้าวด้วยกัน ไปด้วยใจ ไปได้ไกล หรือ Keep Moving Forward Together เพื่อสื่อถึงประสบการณ์สร้างการเรียนรู้ ปรับปรุง พัฒนาสร้างสรรค์ สร้างแรงบันดาลใจในการเปิดประตูบานใหม่ๆ เพื่อการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด โดยค่ายรถยนต์และรถจักรยานยนต์ชั้นนำเข้าร่วมงานมากกว่า 37 แบรนด์ พร้อมยกขบวนกองทัพรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่า 20 รุ่น ภายในงานปีนี้จะมีการนำเสนอโซน EV Smart City เพื่อจัดแสดงนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย ตอบรับเทรนด์ของผู้ใช้รถยนต์ชาวไทย ที่สนใจเทคโนโลยีรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามากขึ้น พร้อมมีการจัดแสดงรถยนต์ไฟฟ้าทั้งแบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานแบตเตอรี่ และระบบขับเคลื่อนปลั๊กอินไฮบริดจำนวน 8 รุ่น จากผู้ผลิตชั้นนำ งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 43 จัดขึ้นที่ Challenger Hall 1-3 Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 23 มีนาคม ถึง 3 เมษายน 2565
ค่ะ อัปเดตข่าวสารจบไปแล้วนะคะ มาถึงช่วงท้ายรายการแล้ว ก่อนจะจากกันไปสามารถติดตามรายการเราได้ทาง
3 ช่องทางเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะ รายละเอียดก็จะเป็นตามที่อยู่บนหน้าจอนี้เลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ
พบกับเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ